สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเป็นแว่นกันแดดนะครับผม ราคาประหยัดนะครับผม ชื่อแบรนด์นะครับผมก็เป็น Knockaround นะครับ ก็จะเป็นแบรนด์สัญชาติทางอเมริกานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น ราคาที่เราสามารถจับต้องได้ง่ายนะครับ ก็จะมีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันนะครับผม นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับข้างกล่องนะครับ ก็จะบอกว่าเป็นรุ่นสีน้ำตาลนะครับ สี brown นะครับผม เลนส์ก็จะเป็นเลนส์ sunset นะครับ เป็น yellow polarized นะครับ ก็จะออกไปในทางเหลืองเหมือนพระอาทิตย์ตะวันตกดินประมาณนี้นะครับ จะเป็นเลนส์ที่สี่นะครับ สำหรับเจ้าแบรนด์นี้นะครับ ที่ผมดูในเว็บไซต์นะครับ ก็จะออกแบบคล้ายๆเหมือนกับ แว่นมันจะเป็นทรงเหมือนคล้ายๆพวกสีพวก custom นะครับ จะเป็นหลากสี จะเป็นสีสีจัดๆนะครับ ผมก็แบบใส่แว่นแบบนี้นะครับ ไปเที่ยวทะเลเนี่ยโอ้โหเท่เลยครับผม ก่อนหน้านี้ผมเคยใช้มาก่อนนะครับ ก็จะเป็นเอ่อเป็นทางแบรนด์นี้นะครับ จะเป็นรุ่น รีมาริดนะครับ ขาวน้ำเงินเนี่ยนะครับ เป็นทางสโมสรรีมาริดถือว่าสวยนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นพวกปารีสสโมสรฝรั่งเศสนะครับ สวยงามมากนะครับ ในราคา ตอนนั้นก็อยู่ประมาณ พันห้าร้อย นะครับ ประมาณนั้นนะครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูข้างในกันเลยนะครับ สำหรับภายในนะครับ ก็จะเป็นถุงผ้าใส่มาให้นะครับผม ก็จะสกรีนคำว่า Knockaround นะครับผม ถุงผ้าตัวนี้ผมดูแล้ววัสดุก็ ก็คุณภาพตามราคานะครับ มันจะไม่ไม่เท่าพวกแบรนด์ ของทางโอ๊กลี่นะครับผม ด้วยราคามันต่างกันนะครับผม แต่ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดูไส้ในกันเลยนะครับผม เป็นไงครับ มันออก เหลืองส้มออกแนวตะวันตกดินนะครับผม สวยงามอยู่นะครับผม แล้วก็ ทาง body แว่นนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำตาล นะครับ เป็นน้ำตาลด้านนะครับผม แล้วขาแว่นนะครับ ด้านนี้ก็จะพิมพ์คำว่าพรีเมียมนะครับผม อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะพิมพ์คำว่าสกรีนคำว่า Knockaround นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เลนส์ถ้ามองจากภายในออกด้านนอกนะครับ ก็จะออกโทนดำๆเขียวๆนะครับผม จะไม่ได้ออกโทนน้ำตาลนะครับ สำหรับรอบๆนะครับผม วัสดุเจ้าตัวเนี้ย นะครับ ด้วยราคาที่ว่าตัวนี้ราคามันไม่เกินพันนะครับ เจ้าแว่นตัวเนี้ยเป็น แบรนด์รองนะครับ ราคาในราคาประหยัดที่เราเข้าถึงได้เนี่ย เราอย่าไปหวังว่ามันจะต้อง วัสดุเด็กเกรดเดียวกับพวกทางแบรนด์โอ๊กลี่นะครับผม ผมดูตั้งแต่ถุงผ้าใส่แล้วก็ไม่เท่านะครับ พวกวัสดุก็ไม่เท่านะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ จากที่ลองจับดูนะครับผม แต่ด้วยราคานี้นะครับ เราไม่ต้องคิดมากนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ จากประสบการณ์การใช้นะครับ เจ้าเลนส์แบรนด์เนี้ย ผมใช้มาสามปีก็ยังไม่ลอกนะครับ แล้วก็แต่ว่าตัวนั้น ผมให้น้องไปแล้วนะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมในราคา ประหยัดนะครับ ไม่ถึงพันบาท แต่ว่า ใส่ได้ถึงขนาดเนี่ยนะครับผม หรือว่าเพื่อนๆจะซื้อไว้ เอาติดไว้ในรถก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ด้วยราคาที่ว่ามันมีตั้งแต่หลักร้อยยันหลักพันนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ในแว่นกันแดดราคาประหยัดนะครับ ที่ที่คนไม่ค่อยพูดถึงนะครับ ไม่ค่อยนึกถึงนะครับ อันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมแนะนำนะครับผม ไม่ต้องทะนุถนอมมากนะครับ ตัวนี้ก็ สบายกระเป๋าอยู่นะครับ เวลาซื้อนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมแนะนำนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือข้อ อยากจะถามอะไรนะครับ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ